ดึกแล้วเที่ยงคืนกว่าๆ เพิ่งได้รับข่าวสาร ฉันรีบลุกขึ้นมาถ่ายวิดีโอแจ้งพวกคุณ คนที่ยังไม่นอน ได้เจอของดีราคาถูกแล้ว วันนี้มีข้อเสนอดีๆ 2 วันก่อนยังขายอยู่ที่ 1,900 บาท วันนี้โรงงานต้องการกระตุ้นยอดขาย เอามา 500 ออเดอร์ ทำราคาพิเศษสุดๆ เมื่อมีสิ่งนี้ ล้างรถ รดน้ำต้นไม้ รดผัก พ่นยา ทุกอย่างง่ายมาก วันนี้แค่ราคานี้ เหมือนให้ฟรีเลย และวันนี้สั่งซื้อ ได้รับสินค้าแล้ว ไม่พอใจคืนได้เลย ไม่ต้องเสียเงินเปล่า คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อ ถ้าสั่งได้แสดงว่ายังมีในสต็อก ช้าแล้วจะหมดนะ โปรโมชั่นนี้ไม่ได้มีทุกวัน สั่งก่อนได้รับของก่อนนะ
ฉันกล้าขายทุกอย่าง แต่สำหรับอันนี้ ฉันจริงๆ แล้วแทบไม่กล้าขาย กลัวว่าพอบอกราคาออกไป คนที่เคยซื้อไปก่อนหน้านี้จะมาขอคืนเงินกันหมด นี่เป็นสินค้าที่ไม่เคยลดราคามาก่อน ทุกคนรู้ว่าก่อนหน้านี้ขายอยู่ที่ 1,900 บาท วันนี้พอบอกราคาออกไป คุณต้องตกใจแน่นอน นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดของเรา ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงแบบไร้สาย ไม่ต้องเสียบสายไฟ ไม่ต้องต่อไฟฟ้า มีน้ำก็ใช้ได้
คุณเคยเห็นเครื่องล้างรถที่เจ๋งขนาดนี้ไหม นี่คือเครื่องล้างรถกำลังแรงที่ดังทั่วเน็ตตอนนี้ ใช้เทคโนโลยีแบตเตอรี่ลิเธียมไร้สาย ไม่ต้องหาปลั๊กไฟ ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะรดน้ำต้นไม้ รดผัก ล้างรถ ล้างพื้น ล้างแอร์ เครื่องเดียวใช้งานได้หลายอย่าง แค่ใส่ขวดโค้กก็ใช้ได้ แรงดันสูง แค่กดครั้งเดียวก็สะอาด ประหยัดแรงและได้ผลดีเยี่ยม ที่บ้านมีไว้ตัวหนึ่ง เพื่อนบ้านจะอิจฉามาก ตอนนี้โรงงานเราขายตรง คุณภาพรับประกัน ตอนนี้คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง ดูรายละเอียดและสั่งซื้อได้เลย ไม่พอใจคืนเงินเต็มจำนวน รีบสั่งซื้อนะ
มันไม่ต้องเสียบสายไฟ ไม่ต้องต่อไฟฟ้า มีแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงในตัว และไม่ต้องต่อกับก๊อกน้ำ มีขวดน้ำก็ใช้ได้ง่ายๆ มีหลายฟังก์ชันให้เปลี่ยนตามต้องการ ตอบสนองความต้องการของคุณ
ตอนนี้สั่งซื้อ ฉันยังแถมท่อเชื่อมต่อน้ำยาวพิเศษ ขวดโฟม แบตเตอรี่ลิเธียมแท้ และที่ชาร์จแท้ รวมถึงหัวฉีดสามแบบ และกล่องเครื่องมือทั้งชุด ส่งฟรีทั่วประเทศถึงบ้าน ถ้ามีปัญหาคุณภาพใดๆ เราคืนเงินไม่เปลี่ยน รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ ถูกมาก ถูกมากจริงๆ นี่จริงๆ แล้วถูกสุดๆ วันนี้เราส่งของคุณภาพสูงราคาต่ำ วันนี้สั่งซื้อ ส่งฟรีถึงบ้าน และถ้ามีปัญหาคุณภาพใดๆ คืนเงินไม่เปลี่ยน ให้คุณซื้อด้วยความสบายใจ ใช้ด้วยความมั่นใจ
ตอนนี้สั่งซื้อ
ตอนนี้สั่งซื้อ
ตอนนี้สั่งซื้อ แค่ราคานี้
แค่ราคานี้ โรงงานขายตรงไม่ได้มีทุกวัน
รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างซื้อเลย
รีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างซื้อเลย